อายุบ่งบอกถึงวัย ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็ก วัยรุ่น วัยทำงาน และวัยชรา ถ้าหากเราไม่รู้อายุจริง อาจสังเกตได้จากภายนอกนั่นเอง และจะเป็นอย่างไร ถ้าหากภายนอกเราดูมีอายุเกินกว่าวัย อะไรที่บ่งบอกว่าเราแก่ ผิวพรรณเหี่ยวย่น มีฝ้ากระจุดด่างดำเยอะ เป็นโรคเรื้อรัง เริ่มเหนื่อยล้า ไร้เรี่ยวแรง ขาดความกระฉับกระเฉง ผมบาง ฮอร์โมนแปรปรวน สาเหตุเกิดจากความเสื่อมของเซลล์ร่างกายตามวัย หรือเสื่อมก่อนวัยอันควร ปัญหาหน้าแก่ก่อนวัย เกิดจากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นพักผ่อนน้อย รับประทานอาหารที่มีน้ำตาล และคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป หรือสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ก็เป็นตัวการที่ทำให้ร่างกายเสื่อม สุขภาพไม่แข็งแรง บั่นทอนสุขภาพให้อ่อนแอ และสิ่งที่สำคัญที่เปรียบเสมือนนาฬิกาแห่งชีวิตนั่นคือเทโลเมียร์ เพราะเทโลเมียร์ส่งผลกระทบต่อความเสื่อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความชรา ริ้วรอย ผิวพรรณหมองคล้ำ รวมถึงในเรื่องสุขภาพร่างกายเพราะเมื่อเซลล์เทโลเมียร์สั้นลง ความเสื่อมยิ่งมากขึ้น ดังนั้นเราต้องเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ด้วยนี่เลย นวัตกรรมชะลอชรา ลดความเสื่อมระดับเซลล์ เพิ่มความยาวเทโลเมียร์จากผลิตภัณฑ์ CAT GEL ซึ่ง CAT GEL มีสารสำคัญในการต้านอนุมูลอิสระให้กับเซลล์ เรียกว่าเทโลเซิร์ต และสารเทโลเซิร์ตจะประกอบไปด้วยสารสำคัญถึง สิบ ชนิด ได้แก่ สารสกัดจากรากปักคี สารสกัดจากทับทิม สารสกัดจากใบบัวบก น้ำมันรำข้าว วิตามินซี สารสกัดจากส้ม แอลซิสเตอีน สารสกัดจากโปรตีนถั่วเหลือง วิตามิน บี สิบสอง วิตามิน ดี สาม หากเราได้รับสารต้านอนุมูลอิสระในทุกๆวัน เราก็สามารถเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ได้ และเมื่อเทโลเมียร์ยาวขึ้น สุขภาพก็จะแข็งแรง ห่างไกลโรคภัย แถมยังดูอ่อนเยาว์ ปล่อยให้อายุจริงเป็นเพียงตัวเลขกันเถอะ กับนวัตกรรมชะลอชรา ลดความเสื่อมระดับเซลล์ เพิ่มความยาวเทโลเมียร์ จากผลิตภัณฑ์ CAT GEL โพลีเฮิร์บ ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน